ครับเราจะลาไปด้วยเรื่องของ อะไรนะอ่านว่ายังไงน้องไบร์ทจีโยใช่ไหม
ค่ะคุณจีโยวง
ปล่อย
TWICE
การเที่ยวไทยรีวิวเยอะแยะเลยอยากกินอาหารโน่นอาหารนี่ แล้วปรากฏว่าโอ้มันดีไปหมดเลยนะต้มยำกุ้งข้าวเหนียวคอหมูย่างปูผัดผงกะหรี่ อุ้ยอร่อยไปหมดเลยไปกินผัดไทย
ค่ะ
โอ้ยดีไปหมดนี่แนะนำเลย
น้ำแตงโม
และปรากฏว่าสุดท้าย
สุดท้ายมากินไข่เจียวปูของเจ้าดังเจ้าหนึ่ง
ใกล้ๆกับร้านผัดไทย
ซึ่งเธอบอกว่าเธอต้องรอคิวเนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้วพอได้คิวมานั่งในร้านรออีกชั่วโมงหนึ่งเท่ากับชั่วโมงครึ่ง
แล้ว
พอเธอกินเข้าไปคำแรก เธอบอก มันไม่ได้อร่อยขนาดที่จะรอ1ชั่วโมงกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
넷플릭스에 나오는 맛이야. 케첩 아니야.